ย Billy, can you pass me paper towel, please? Paper towel, darling. <laughs> Paper towel. เอามาหองอ่ะ ใส่ผัว ใส่ผัวออกซื่อผัวยิงแขวสิล่ะ เบิงตอนใส่มันมันเห็นสิ Really? <laughs>
I'm gonna bring it.
Thank you.
Nice. Nice, come on. Good girl.
ผัวบ้านนี้เสิร์ฟกันแบบ เสิร์ฟแบบ hardcore น่ะ เห็นปะอันนี้ลวกเด้อ เปลือกมันเอามาใส่จังสิเพื่อความกิ๊บเก๋เนาะน้ำมันก็เอามาหวด ใส่บักเขือหลายๆเป็นคนมากินบักเขือบักแตงนิดหน่อย เดี๋ยวเด้อคำแรกพิถีพิถันนิดหน่อยนะคะ อืมอย่ากินทางนี้เปลือกหอยมันสิบาดปากกินทางนี้อืมอืมสวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพฤหัสบดีกับเจสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล คลิปนี้เป็นคลิปเก็บผักค่ะ คลิปเก็บผักขอกันมาเยอะค่ะสิสิแกงน้ำใหม่แต่ว่าคลิปวิธีทำบ่ทันมีแล้วค่ะมื้อนี้พาเก็บผักก่อนค่ะ อันนี้ก็บักมี่ค่ะเพิ่งเด็ดใบออกย่านเดี๋ยวไปเห็นหน่วยมัน เมนูต่อไปจะเป็นเมนูซุปบักมี่มื้อใดดอกนะคะเรามื้อนี้พาเก็บหน่อไม้พาเก็บผักรอบบ้านกันจ้า I know you like the chili one.
Mmm.
Yeah. Mm. Want some more, darling?
Mmm.
Oh, it tastes nice.
Mmm. Can I have a little bit egg?
<laughs>
Mmm.
สตอ สตอ
Mmm.
อืมอืมรสชาติเหมือนสตรอเบอรี่เลย <laughs> ตอนแรกนะคิดว่าผัวสิเอามาให้นะก็แบบ darling I give you here darling สั่งสิอ๋อผัวเจิดมาเลย วันนี้ปล่อยผมเพราะว่าสระผมผมยังไม่แห้งดีนะคะ ก็เลยมัดแค่จุกค่ะ และดูสวยมันบอ <laughs> ทราบค่ะ <laughs> คือจังหิมาชา พี่มาชา ไปออกรายการทอล์กกระเทย ทุกวันนี้ถ้าคนทักว่าสวยจะบอกทราบค่ะ ที่จริงโบเป็นคนสวยนะคะ แต่เป็นคนค่อนข้างเร้าใจอ่ะ กูมือเด้อจ้าพี่น้อง อีหยังจังใดก็เพจจอกจอกนั่นเพจจอกจอกหลายๆเพจนั่นคือได้เอาอันไปตัดคลิปสาวเจ้ยไปลงหลายเพจแท้ ขอบคุณทุก ทุกคอมเมนต์ทุกอันเขาเอิ้นอีหยัง cover บ่อันเอาไปเฮาเอาเสียงเฮาแต่ว่าเอาไปเฮ็ดปากน้ำนั่นแหมอีหยังตะกี้ก็บ่มีดอกทวิตเตอร์นั่นเฮาก็มีเฮาก็ได้เบิ่ง <laughs> tiktok มื้อนั้นขอบคุณจ้าดีใจหลาย ดีใจหลาย นั่นเด้ อันนี้เอ่อ blush on ปัดแก้ม แปรงปัดแก้มเราไม่ล้างไม่ซักมาประมาณเก้าปี อันนี้ก็หมดอายุ ทุกอย่างหมดอายุ แบบไม่มีเพื่อนกินข้าวดูกันไปกินด้วยกันไปอ้า เห็นผู้ชายปะฮะ วันนี้มีผู้ชายอยู่ด้วยนะ นอกจากผัวมีผู้ชายมาเพิ่มเติมหนึ่งคน จำได้ปะ ฝนตก ชุ่มฉ่ำชื่นใจ ไม่ต้องกลัวเป็นหวัดค่ะ กินอิ่มก็จะขึ้นไปอาบน้ำนะคะ หักได้นี่บริษัทมาตากฝนอ่านให้เบิงแดะ เลิฟ สาเหตุที่ไม่ไม่ไปอัดคลิปตรงมุมมุมที่ว่าทักทายเพื่อนบ้านนะคะว่ายุ่งมันหลายสันเด็กก็เลยอัดคลิปมุมนี้ดีกว่ายุ่งมันบ่หลาย บ่ถ้าได้อยากบริจาคโลหิต <laughs> สาม แบบนัว นี่พริกสามหน่วยเขาบอกคือผู้คู่หนึ่งพี่น้องขนาดกินดูดูบักตัวผู้คู่หนึ่ง บักทั่วผู้หนึ่งกระคุกระคุเต็มเต็มๆนี่กระคุเต็มเต็มๆโอ้เอาตีนส่งนะก็ แบบอุ้ยคนดูหนึ่งหมื่นคนเป็นประวัติศาสตร์ศาสตร์ไทยเลยนะบัดที่นี่บ่ท่านได้สวัสดีกันอยู่ ว่าสิไลฟ์เล่นๆได้นี่ว่าจะไลฟ์เล่นๆไลฟ์แบบไลฟ์แบบอินดี้อินดี้ไหม มันคือจังเฮาแบบบ่สำคัญอ่ะบ่โอเคนะนี่ อุตส่าห์ไปไลฟ์ในเพจละเด้แป๊บหนึ่งบอกว่าสิมาไลฟ์ใน YouTube แปลว่าบ่ตามเฮามาเด้นี่ สวัสดีจ้า เนยสวัสดีจ้าคุณชลดาสวัสดีค่ะคุณ อันศิรินาถน้อยสวัสดีโอ้ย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 คือว่าหลายแท้ ข้าวปุ้นบ่ใส่ ใส่ก็ได้ขนมจีนสาวเจยสีชมพูค่ะ เห็นหน้าหรอสีชมพูค่ะเห็นหน้าวะ เริ่มค่ะตากล้องพัฒนาการขึ้นเยอะเลย กินกันเลยได้ป่ะนี่ เยอะเนาะเยอะ อ้าวนี่คือเหียนคือต่อมเถอะนะ
นั่นว่าละตัว ว่าแล้วตัวจะมันยังไม่ได้คืนว่ามันเป็นแมงบงอยู่เรื่อย
เวลาคนมาคอมเมนต์เข้ามาดัดจริต ถือว่าไม่สุภาพ ถ้าเกิดท่านใดที่มาอ้ออคอมเมนต์ว่าอ้อรออ้อรอหรืออ้อล้อหรือว่าสดิ้ง ถือว่าเป็นคำสุภาพ อันนี้เป็นวิจารณญาณส่วนบุคคล เออพอเป็นคนสดิ้งไง ถามว่าดัดจริตบอกว่าคนคนหนึ่งอ่ะ เคยบอกไปหลายรอบแล้ว บอกว่าเป็นคนมีหลายบุคลิก เป็นคนมีหลายบุคลิกกินก็กินหลายแนว คลิปกินซิมาแบบ ถาคนเบิงหอดสามหมื่น <laughs> ตอนนี้หมื่นสี่จุดแปดถาคนเบิงหอดสามหมื่นยังสิกิน <laughs> บอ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 บริซีเรียสปะนั่น เห็นบ่พี่น้องมะถั่วพลู ถั่วพูไม่ใช่ถั่วพลู เข้าใจผิดมามาตลอดว่ามันมีลอลิงควบกล้ำเป็นถั่วพลู แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ ถั่วพอสระอู ถั่วพูมันบริควบกล้ำงามงามงาม เกิดมามาพอกันตอนไง ให้เสียวงตระกูล ผัวก็อยู่ห้องศิลาเรื่องกัน มุมนี้อาจจะมุมหน้าบ้านค่ะ เห็นรถปะ อยู่หน้าบ้านเลย มันคำแล้วนะ ตอนอัดคลิปประมาณเกือบจะห้าโมงเย็นแล้วค่ะ อันก็บ้านตารักกับน้าช่วยค่ะ ก็ไพ่เจ๊ไปสับมันมอง มืออื่นสิพาไปเก็บอัน มืออื่นสิพาไปเก็บอัน แก้วมังกรเด้อแก้วมังกรกับอัน ถั่วพูที่ ที่ปลูกใหม่ Hi <laughs> You wanna come to enjoy with my video clip? <laughs> เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน say hello อายเหรอ ไม่อายหรอก <laughs> สุกง่ายๆค่ะ พ่อเพิ่มๆเนี่ยละ อืม ติดแขว ต้นหวย เอาติดไฟค่ะ เดี๋ยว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 เอาแล้วมันติดแขวออกกันพี่น้องคนหวย ไปดูดสลัด <laughs> โอเคมาแซ่บกันต่อค่ะ มือนี้มาอาบมุมเหแบบบ้าน เพื่อนบ้านมาเห็น เพื่อนบ้านก็เลยไปเดี๋ยวมาทักทาย <laughs> จ้า ขึ้นไปหัวไปจิคือว่าสิบอกอีหยังดีแล้วก็เอ๊ะบ่บอกดีกว่าแล้วก็หัว หัวผู้เดียว บางเทื่อบางสิ่งบางอย่างเขาก็ต้องเก็บไว้ในใจลึกๆคนเดียว บางเทื่อเขาก็ บ่สะดวกที่จะอธิบายบุ <laughs> มาอารมณ์ใดในมือนี้ <laughs> ตามให้ท่านเด้ออารมณ์นั้น ดูสวยอ่ะ ทำไมอ่ะสวยขนาดนี้เลยเหรอ แค่นี้นะ ไปแล้วไม่ไหวเดี๋ยวจะมีคนมาจีบไม่ชอบเลย ไม่โสดนะผัวง้อแล้วขึ้นนี่กับผัวแล้วนะคะขึ้นนี่กับผัวแล้วไม่ต้องมาจีบนะ แค่นี้นะ ไปแล้วนะคะ <laughs> มีแค่นอนน้ำด้วย ผู้ใดกดสติกเกอร์หัวมานั่น ป้าทักทายกันด้วยกันกดสติกเกอร์ จังสี่บอกท่านที่สิกดหัวใจหูจักคว่ำกดหัวใจนะ สวัสดีค่ะคุณตุลสวัสดีค่ะคุณตุลใครกดสติกเกอร์หัวเราะเพื่อ กดหัวใจเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นกดหัวใจ กดไม่อีกเลยยี่หูเด้อไผ่ สิไปกดเซ็กเบิ่งย้อนหลังเลยว่าผู้ใดกดมากนะ ได้มาหลายเลยจ้าพี่น้องได้มาเยอะเลยค่ะพวนนะ <laughs> มาที่นี่ก็สิเอามาเด็ดยอดออกค่ะเด็ดเอายอดอ่อนนะคะเด็ดเอายอดอ่อนไปลวกไปต้มค่ะ หวดเอา หวดเอาเด็ดเอาจ้ะ นะ ผู้ใดอยากกินน้ำผู้ใดอยากกินน้ำมาเด็ดมาเด็ดซอยเนเด้อมาเด็ดซอยเนเห็นว่าขันอยากน้ำนั่น <laughs> อย่านางกับมีพี่น้อง อย่านางนะคะงามงาม อะไรเอ่ยลาบเทา ลาบเทาได้หนึ่งพี่น้อง สาหร่ายน้ำจืดค่ะ <laughs> มื้อนี้พาสดลาบเทาพี่น้อง นี่ลาบเทาลาบเทา มีบะเขือมีคามีหัวสิงไข่ มาหน่ามาโฟกัสปากต้อมบาทที่นี่ นี่ โอ้ยเหลือใจแท่น ผู้อยู่ไกลบ้านเด้ อืม อืม กินกันเลยข้าวกำเด้อนี่ข้าวกำนะช่วยเพิ่นเฮ็ดอัน เฮ็ดข้าวหลามเผาข้าวหลามมื้อคืนนี่ ก็เลยอันแบ่งข้าวกำมาแซ่ร่วมกันกับข้าวเหนียวค่ะ และดูเฮลตีบ่ คุยไปเลยอันนี้ตอนไปแล้ว กินตอนไปเลย อืม จ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันอังคารกับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายจากมุมหน้าบ้านค่ะทักทายจากมุมหน้าบ้านกับต้นพริกขี้หนูค่ะวันนี้จะมาเก็บพริกขี้หนูไปตำน้ำพริกกะปิค่ะตะล่างนั่นต้นหอมนั่นเอออุปปือและนี่คือน้ำกุหลาบค่ะโอ้เพื่อความสมจริงกระเจ็บตัวเนาะแล้วเป็นอย่างเขาว่ามายืนอยู่นี่เหรอเออคนเฮานี่เนาะ
เขาเรียกว่าปึกค่ะ
ค่ะน้อมรับค่ะค่ะเนาะโอ้ยเฮียเฮียเฮียจอยพริกขี้หนูค่ะหน้าหน้าเขาจะมาเบิงในเฮือนเลยนี่ต้นต้นหาบ้านนี่ให้ห้ามนี่ต้นนี้ค่ะโดกดก